รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับ เช้าๆแบบนี้พบกับเรื่องดีๆในรายการ ที่กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจัดให้ ปี 2565 กองทุนเตรียมทุกอย่างเพื่อให้เกษตรกรดีขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับเวลาดีๆแบบนี้รายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงเวลา 6:30 นจนถึง 7 โมงเช้าที่ช่อง Nation TV 22 แห่งนี้ครับช่วงแรกนะครับเป็นช่วงบอกเล่าข่าวกฟกวันนี้นะครับคณะผู้บริหารของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรส่งกำลังใจและอวยพรปีใหม่แก่พี่น้องเกษตรกรเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยครับ
พี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทั่วประเทศนะคะดิฉันรัชดาพรแก้วสนิทในฐานะของประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เราก็ร่วมงานกันมาตลอดทั้งปีแล้วก็ขอแสดง ความยินดีกับท่านด้วยนะคะที่ผ่านมาเราก็จะมีโครงการฟื้นฟูอาชีพ ออกไปให้กับพี่น้องได้ประกอบอาชีพของท่านในขณะเดียวกันเราก็ได้ซื้อหนี้จัดการหนี้ชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรา พอสมควรแต่ก็คงได้ไม่หมดนะคะ ก็หวังว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเราก็ได้ช่วยพี่น้องเราได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะสำหรับปีหน้าเราก็พยายามค่ะคณะกรรมการทั้งกรรมการบริหารที่ดิฉันทำงานอยู่คณะกรรมการจัดการหนี้ซึ่งเป็นอีกคณะหนึ่งของเราแล้วคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูคณะใหญ่ก็มีความปรารถนาดีจะให้เราช่วยกันที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้พี่น้องได้อยู่ดีกินดีนะคะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันค่ะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี ให้ปลอดจากโควิดร่วมกันทุกคนแล้วปีหน้าเราก็ร่วมงานกันอีกนะคะ
กราบเรียนพี่น้องเกษตรกรคนไทยทั้งประเทศนะครับที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทุกๆท่านครับ ก่อนจะสิ้นปีใหม่นะครับและต้อนรับปีใหม่ปี 2565 นี้นะครับผมเองในฐานะกรรมการจัดการหนี้และเป็นประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร ในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะมีข่าวดีในปีใหม่ เนื่องจากมีการ ขับเคลื่อนของคณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นเงินงบประมาณในการจัดการหนี้ปีหน้านี้นะครับเราพร้อมแน่นอนครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและพี่น้องเกษตรกร ทั่วๆไปนะครับ เมื่อท่านได้ชมรายการนี้แล้ว ผม นายศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุลรองประธาน กรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มิอาจมีสิ่งใดที่จะพูดคำว่าปี 2565 นี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรที่ผ่าน สถานการณ์ต่างๆมามากมายรวมถึงสถานการณ์ภัยแห่งโรคโควิดนี้ จงผ่านพ้นไปด้วยดีและขอให้ประเทศไทยสู่ทางรอดปลอดภัยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรหมดหนี้หมดสินมีที่ทำกินสามารถดำรงรักษาอาชีพนี้ไว้ชั่วลูกสืบหลานได้นี่คือคำที่ผมมีเจตนาและอยากให้ทุกสิ่งอย่างทุกชาติทุกศาสนาที่พี่น้องนับถืออยู่ช่วยดลบันดาลให้พี่น้องประสบแต่ความสุขความเจริญ
พี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรรวมถึง ผู้นำองค์กรนะครับแล้วก็พี่น้องที่รับชมรายการ เราอยู่นะครับผม สำเริงปานชาตินะครับ รองประธานกรรมการบริหารนะครับในฐานะกรรมการกองทุน ปีใหม่นี้นะครับปี 2565 เนี่ยก็ ไม่มีอะไรที่จะมาฝากนะครับก็ฝากให้กับพี่น้องที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของเรานะครับ สู้นะครับสู้ต่อนะครับในไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับพวกเราต้องช่วยกันนะครับเพื่อ ดำรงไว้ซึ่งองค์กรของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับที่เจอวิกฤตไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฝนแล้งนะครับแล้วก็ โรคระบาดต่างๆของ รวมถึงทาง สภาพเศรษฐกิจซึ่งย่ำแย่นะครับก็ผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านครับขอบคุณครับโชคดีปีใหม่ครับ
พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งท่านผู้ชมรายการ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี 2565 ที่กำลังมาบรรจบนี้ ประเทศเรามีสถานการณ์วิกฤตโควิดเหมือนกับประเทศอื่นทั่วโลก สิ่งที่จะนำเข้าไปสู่การฟื้นฟูอาชีพหรือประเทศชาติได้ก็คือการผลิตอาหาร บ้านเราเป็นเมืองเกษตร เกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติ กองทุนฟื้นฟูเป็นองค์กรซึ่งเชื่อมโยงกับเกษตรกรรายย่อยภายใต้กลุ่มที่สังกัด ก็ขอ ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน รวมถึง กรรมกรซึ่งสละเกษตรกรมาใช้งานและกลับมาเป็นเกษตรกรอีกได้มีความสุขตลอดไปในปี 2565 ครับสวัสดีครับ
ด้วยรักจากใจจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับเราจะพักเบรกกันนะครับช่วงหน้านะครับจะเป็นเรื่องเนื้อหาที่บอกว่าคณะผู้บริหารมาโชว์วิสัยทัศน์ในเรื่องของการเตรียมการดำเนินการเพื่อพี่น้องเกษตรกรในปี 2565 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยแต่ตอนนี้พักเบรกก่อนครับ
นโยบายและทิศทางในการบริหารปี 65 ที่มุ่งเน้นในการฟื้นฟูพัฒนาอาชีพผ่านองค์กรเกษตรกร ซึ่งได้ตั้งตัวเลขกลมๆไว้ที่ประมาณ 1,644 องค์กร ประมาณ 300,000 กว่าราย
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พร้อมใส่ใจดูแลพี่น้องเกษตรกรไทยทุกราย จึงฝากถึงกลุ่มเกษตรกรก่อนดำเนินการขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร ควรเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
การขึ้นทะเบียน กับกฟก.เนี่ยมันจะมี2ขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนที่1เขาเรียกขึ้นทะเบียนองค์กรขึ้นทะเบียนที่2เขาเรียกขึ้นทะเบียนหนี้ทีนี้หลังจากขึ้นทะเบียนกลุ่มแล้วเนี่ยถ้าคนในกลุ่มนั้นมีหนี้เป็นหนี้ในระบบนะเราก็ให้เกษตรกรแต่ละคนก็ไปขึ้นทะเบียนหนี้ไว้คู่กันไป
ทั้งนี้สามารถขอคำแนะนำได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดของท่าน เพื่อทำให้การขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรของแต่ละกลุ่มเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 02-158-0342 ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียน
พี่น้องสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมา 2564 คณะกรรมการของเราก็ได้พยายามที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อพี่น้อง สมาชิกกองทุนนะคะสำหรับปี 2565 ปีใหม่นี้เราก็หวังว่าเราจะมีความคล่องตัว เราจะมีสภาพคล่องต่างๆเนี่ยมากขึ้น เพราะว่าปีนี้เราก็ได้พยายามผลักดันที่จะของบประมาณจากรัฐบาล แล้วก็รวมทั้งเรื่องหนี้เราก็ได้พยายามไปเจรจา เพื่อที่จะให้ สถาบันการเงินต่างๆรวมทั้งกระทรวงการคลังด้วยเนี่ยได้ผ่อนคลายระเบียบทั้งหลายแล้วก็ผ่อนคลายเรื่องการชำระหนี้ของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ปีหน้าเราก็จะพยายามนะคะหนึ่งก็คือทางด้านการฟื้นฟูเราก็จะพยายามหางบประมาณมาให้ได้ให้เพียงพอกับการประกอบอาชีพในการฟื้นฟูของพี่น้องเกษตรกรถือว่าเป็นภารกิจของเราในการที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้ประกอบอาชีพการเกษตรนะคะข้อสำคัญก็คืออยากจะย้ำกับท่านนะคะว่าการติดต่อกับกองทุนฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นการขอรับการสนับสนุนประกอบอาชีพหรือการจัดการหนี้ชำระหนี้ท่านอย่าไปยอมเสียเงินให้กับใครนะคะใครมาขอเก็บเงินกับพี่น้องเกษตรกรคนนั้นถือว่าใจดำที่สุดผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นท่านแจ้งเข้ามาเลยนะคะเรายินดีเลยที่จะต้อง ดูแลท่านเพราะว่าถือว่าท่านเป็นสมาชิกของเรา
ครับเรียนพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทั้งประเทศครับ ในฐานะที่ผมประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร ขออนุญาตเรียน เรื่องการจัดการหนี้ในปีงบประมาณ 65ดังต่อไปนี้นะครับ เป้าหมายและจุดประสงค์ของเราคือต้องการจัดการหนี้ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นหนี้ธนาคารพาณิชย์ หนี้ นิติบุคคล เรากำลังจำแนกแยกประเภทหนี้ให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะได้สู่การเข้าไปจัดการหนี้ให้แล้วเสร็จภายในปี 65 หากเป็นไปได้เราจะทำให้เยอะมากที่สุดนะครับ ดังนั้นแล้วขอเป็นกำลังใจและส่งใจให้พี่น้อง ได้รับรู้ด้วยว่า งบประมาณต่างๆ ในขณะนี้เราได้ดำเนินการจัดหางบประมาณทั้งการจัดการหนี้ทั้ง งานอื่นๆของกองทุนเรากับรัฐบาลนะจำนวน 5,400 ล้านนะครับเมื่อได้สำเร็จแล้วเราก็ จะตั้งเป้าในการจัดการหนี้โดยเฉพาะอย่างนี้หนี้ธนาคารพาณิชย์ปีนี้เราได้คุยกับ สมาคมธนาคาร คุยกับบริหารสินทรัพย์ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่างมีข้อตกลงด้วยกันไปด้วยดีนะครับส่วนหนี้ธนาคารสี่แบงก์รัฐนะครับเรากำลังดำเนินการหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เป็นกรรมการ ธนาคารอย่างเช่นของธกส.นะครับเราก็มีการพูดคุยหารือ แนวทางทิศทางในการที่จะดำเนินการปี 65 นี้ ดีมากครับดังนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกร ก็ จะได้วิตกนะครับเราพร้อมที่จะ เข้ามาดำเนินการให้พี่น้อง ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้ทุกๆท่านทั้งประเทศนะครับ
นี่คือมุมมองของทั้งสองท่านนะครับที่เป็นผู้บริหารนะครับท่านรัชดาพรแก้วสนิทและก็ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านจารึกท่านก็ดูแลเรื่องของทั้งมุมมองหลายๆมุมนะครับของกองทุนฟื้นฟูแล้วครับที่สำคัญที่สุดครับยังมีอีกทั้ง3ท่านนะครับที่นั่งอยู่กับผมนะครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับผม
สวัสดีครับ
ท่านทั้ง3นี่นะครับประกอบไปด้วยนะครับท่านสกายพิมพ์บึงนะครับท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแล้วก็ท่านยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุลนะครับท่านเป็นรองประธานกรรมการบริหารคนที่1แล้วก็ท่านสำเริงปานชาติท่านรองประธานกรรมการบริหารคนที่2ครับถามทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มีมุมมองได้เลยนะครับการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในปี 2565 นะครับแต่ละท่านนะครับมีมุมมองยังไงบ้างนะครับ
ในเรื่องการบริหารของสำนักงานกองทุน โดยทิศทาง ซึ่งกองทุนโดยวิสัยทัศน์เป็นหน่วยงานเพื่อการให้บริการเกษตรกร ในปี 65 ในภาษาก็คือเราเป็นหน่วยงานของรัฐ ซึ่งบริหารโดยงบประมาณ ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ 1 ตุลาเป็นต้นมาเนี่ย ในปี 2565 สิ่งที่สำนักงานเสนอต่อคณะกรรมการกองทุน คณะกรรมการบริหาร หรือคณะกรรมการจัดการหนี้ในเรื่องการทำงานอยู่ 3 ด้านนะครับ ด้านที่ 1 ก็คือการบริหารสำนักงานให้มีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการกระจายงาน แล้วก็มุ่งเน้นการทำงานแบบเป็นทีม หรือว่าระบบกลุ่มจังหวัด ซึ่งได้เสนอคณะกรรมการบริหารและสำนักงานก็ถือปฏิบัติเรื่องนี้มาประมาณปีกว่า แล้วก็กำลังเริ่มเข้าสู่ระบบการกระจายอำนาจทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย เรื่องที่ 2 ในการเสริมประสิทธิภาพเนี่ยที่สำคัญก็คือการนำเอาเรื่องของเทคโนโลยี เช่นการใช้แอปพลิเคชัน การใช้กระบวนการเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารการกำกับติดตาม ให้ผู้บริหารสามารถเข้าถึงข้อมูลและเพื่อประกอบการตัดสินใจในการกำกับติดตาม ส่วนที่สำคัญก็คือ งานซึ่งเป็นภารกิจหลัก ก็คือกองทุนเป็นหน่วยงานเพื่อการให้บริการเกษตรกร ในสาระสำคัญ 2 ด้านคือด้านการฟื้นฟู
ครับ
นโยบายและทิศทางในการบริหารปี 65 ที่มุ่งเน้นในการฟื้นฟูพัฒนาอาชีพผ่านองค์กรเกษตรกร ซึ่งได้ตั้งตัวเลขกลมๆไว้ที่ประมาณ 1,644 องค์กร เกษตรกรสมาชิกกลุ่มเป้าหมายทั้งที่จัดการหนี้ไปแล้ว และที่กำลังเข้าสู่การจัดการหนี้รวมถึงการฟื้นฟูปกติประมาณ 300,000 กว่าราย อันนี้คือหลัก แล้วก็มีความคาดหวังในการจะใช้งบประมาณในปี 65 ในด้านนี้จำนวน 3,290 ล้าน เพื่อสนับสนุน การพัฒนาอาชีพ ในส่วนที่ 2 ที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นเร่งด่วนก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ ซึ่งวันนี้ก็ต้องก่อนจะเริ่มตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันเจ้าหนี้ในเกือบทุกสถาบัน ที่ให้ความร่วมมือในการชะลอคดี โดยเฉพาะหนี้ที่อยู่ในชั้นบังคับคดีหรือขายทอดตลาด
สิ่งที่ผมจะเพิ่มก็คือก่อนจะไปสู่กระบวนการจัดการอย่างเป็นระบบโดยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเราก็พูดกันมาตลอดคือในทางนโยบายเนี่ย เราเห็นความสำคัญในด้านข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลฐานการขึ้นทะเบียนของพวกเราตั้งแต่ขึ้นทะเบียนเรายังไม่เคยสะสางทางบัญชีเลยไม่ว่าจะเป็นจำนวนขององค์กรจำนวนสมาชิกและจำนวนทางทะเบียนหนี้ เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะจัดการไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องสะสางของเราก่อนว่าจริงๆแล้ว ผู้ที่ยัง ต้องการมาใช้บริการจากกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมีอยู่จำนวนจริงๆแล้วเท่าไหร่อันนี้กำลังทางนโยบายก็ได้กำชับเป็นมติไปแล้วว่าให้สำนักงานโดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดที่ท่านเลขาได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
บอกว่าต้องทำเลยโดยเฉพาะงานเนี้ยเราขอเอามาก่อนเพื่ออย่างน้อยที่สุดเวลาไปจัดสรรของงบประมาณเนี่ยมันจะไปผูกอยู่กับข้อมูลตรงนี้นะครับ
อืม
ครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำเพราะนั้นวันนี้เองเนี่ยทางด้านการจัดการหนี้เนี่ยเราเองก็ ต่อเนื่องจากที่ท่านเลขาได้พูดว่าเราก็เดินไปพบกับสถาบันเจ้าหนี้ว่าเจตนาของเราคืออะไร
ครับ
เจตนาของพรบกองทุนคืออะไรเพราะเราไม่ได้ เข้าไปสร้างปัญหาให้กับสถาบันเจ้าหนี้เหล่านั้นแต่เราต่างหากที่กำลังจะแก้ปัญหาให้กับสถาบันเจ้าหนี้ เพื่อลดความขัดแย้งเพื่อลดปัญหาการละทิ้งถิ่นฐานการละทิ้งอาชีพเกษตรกรให้เขายังคง อยู่ในอาชีพนี้ได้ด้วยการรักษาที่ดินเขาไว้นี่คือเราก็เดินไปคุยกับสถาบันเจ้าหนี้มาปรากฏว่า ได้รับความยอมรับจากสถาบันเจ้าหนี้จนกระทั่ง เราจะนำไปสู่การ เสนอเป็นมติครม.ซึ่งจะใช้ร่องรอยเดิมก็คือ7 เมษายนอันนี้กำลังจะเป็นสถานการณ์ที่เรากำลังจะดำเนินการต่อแต่ต้องภายใต้การสะสางให้เรียบร้อยครับ
ครับผมท่านสำเริงเพิ่มเติมมีไหมครับ
ครับก็ในประเด็นเรื่องการฟื้นฟูนะครับก็เรามีประสบการณ์อยู่ตั้งแต่เราตั้งกองทุนฟื้นฟูมานะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นนะครับตอนนี้ทั้งเงินอุดหนุนนะครับแล้วก็เงินกู้ยืมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 11,361 โครงการที่เราได้อนุมัติไปทั้งหมดนี้นี่คือบทเรียนเราคณะโดยฝ่ายนโยบายเนี่ย ในปี65เนี่ยเราก็จะทำแผนนะครับเอาประสบการณ์ต่างๆที่ได้อนุมัติไปทั้งหมดเนี่ยมาทำแผนตอนนี้ทางพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศยื่นมาทั้งหมดเนี่ย1,000 กว่าองค์กรที่ยื่นมาแล้วแต่เรายังไม่ได้อนุมัติโครงการเนื่องจากเรายังขาดงบประมาณอยู่ครับท่านในการดูแลเรื่องการฟื้นฟูเพื่อให้เป็น อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเขาเข้าไม่ถึงแหล่งทุนนะครับเราก็ต้องทำตรงนี้เพื่อให้เป็นระบบด้วยการทำแผนครับ
เดี๋ยวเราจะพักเบรกก่อนนะครับช่วงหน้านะครับทั้ง3ท่านนะครับจะมีมุมมองนะครับที่ขยี้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิกนะครับติดตามได้นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ
หนึ่งการมีส่วนร่วมสองต้องทำงานด้วยความโปร่งใสให้สามารถตรวจสอบได้และสุดท้ายก็คือ หัวไม่โตขาลีบแต่ต้องโตที่ขาก็คือการกระจายอำนาจการมีส่วนร่วมด้วยความโปร่งใสและการกระจายอำนาจและตรวจสอบได้คือสิ่งที่กองทุนจะขับเคลื่อนเพื่อพี่น้องเกษตรกร
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่เป็นหนี้ในระบบและมีความประสงค์ขอเข้ารับการช่วยเหลือด้านการจัดการหนี้จากกองทุนที่ขึ้นทะเบียนหนี้ต้องมีอาชีพเกษตรกรเป็นหนี้มาจากการประกอบเกษตรกรรมและเป็นหนี้ในระบบตามมาตรา 37/1 ตามพรบกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพ.ศ. 2542 อันได้แก่หนี้ที่เกิดจากโครงการส่งเสริมของรัฐและประสบความล้มเหลวอันไม่ใช่ความผิดของเกษตรกรหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินที่เข้าเกณฑ์หรือหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเกษตรตามกฎหมายในรูปแบบสหกรณ์และต้องขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนเรียบร้อยแล้วยื่นคำขอได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดทั่วประเทศเอกสารใช้ประกอบได้แก่คำขอขึ้นทะเบียนหนี้ตามแบบที่สำนักงานกำหนดสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเกษตรกรหลักฐานแห่งหนี้เช่นสัญญากู้ยืมสัญญาจำนองหรือสมุดเงินกู้สงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 02-158-0342 หรือ Facebook หรือเว็บไซต์ของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดใกล้บ้านทั่วประเทศ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้
เข้าสู่ช่วงของรายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงครับเช้าๆแบบนี้6 โมงครึ่งจนถึง7 โมงเช้านะครับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกถามทั้ง3ท่านต่อเนื่องเลยครับผมการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูในปี 2565 นะครับเรื่องการฟื้นฟู เรื่องของการบริหารด้านการจัดการหนี้เรื่องของการประสานความร่วมมือต่างๆนะครับรวมหมดแล้วนะครับเอาเล่ากันให้หมดเลยนะว่าปี 65 จะทำอย่างไงครับ
ได้ครับคือเรื่องแรกเลยเนี่ยเรา
ครับผม
ผมท่านเลขาท่านสำเริงเนี่ยเรา
ครับ
เข้าใจว่าสิ่งที่เราได้ออกแบบในเรื่องของมาตรา 8เนี่ยเราเห็นทิศทางว่าที่ผ่านมาเครื่องมือนี้เรามีมานานทิเป้แต่เราไม่ได้ใช้
ครับ
เนื่องจากพอเรามาดูจริงๆแล้วมาตรา 8มันสามารถทำอะไรได้เยอะโดยเฉพาะเรื่องของหนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเราเข้าไปซื้อเข้าไปดำเนินการทีละรายละรายอะไรเนี่ยมันจึงทำให้เจ้าหนี้เนี่ย ดูเหมือนเวลาจะขายเรามันยากต่างกับการที่เขาขายบริษัทบริหารสินทรัพย์วันนี้เราก็เลยบอก ถ้าอย่างนั้นเมื่อมาตรา 8ได้เนี่ยเราสามารถจะเอาหนี้เราเนี่ยซื้อยกเข่งมาเลย
อืม
แล้วมานั่งบริหารจะได้ราคาที่ถูกกว่าที่เราไปนั่งต่อรองเขาทีละรายทีละ 50-90%
ครับ
ถ้าเรามาแบบนี้เฉลี่ยแล้วน่าจะเหลือไม่ต่างอะไรกับบริษัทบริหารสินทรัพย์ท่านเลยครับอาจจะ 20-30% ก็เป็นโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถมาผ่อนและรักษาที่ดินไว้ได้
อืม
ท่านที่เป้อันนี้เป็นโอกาสของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับแล้วก็ตามพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมาตรา 8เนี่ยวงเล็บ 1 ถึง 6เนี่ยให้เราได้ทำได้ทุกเรื่องนะครับอย่างที่ท่านยศวัฒน์ได้นำเสนอไปนี้เป็นโอกาสดีของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการจัดการนี้โดยการซื้อยกแพ็คเลยนะครับยกเข่งนะครับ
ยกเบาหมดเลย
ยกมาเลยนะครับตามที่สถาบันการเงินเขามีอยู่ในมือเราสามารถไปประสานงานแล้วก็สามารถดึงมาได้เลยครับ
หลายท่านที่ฟังเนี่ยอาจจะตกใจว่า
ครับ
เกษตรกรจะไม่แห่มาขึ้นทะเบียนเหรอ
อืม
หรือผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เป็นยังไงขอเรียนให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ด้านการฟื้นฟูเป็นหลักในเรื่องของการฟื้นฟูโดยกระบวนการกลุ่ม ซึ่งปัจจุบันทำไปแล้วประมาณ 11,361 กลุ่มทั้งประเทศ
ครับ
แต่ที่เหลือเนี่ยการเคลื่อนไหวกลุ่มที่เคยได้แล้ว แต่ยังไม่ประสบสำเร็จก็มาดำเนินการต่อได้ ส่วนที่เหลือซึ่งยังไม่เคยติดต่อเลยเนี่ยตอนนี้เราทำกลุ่มจังหวัดเพื่อเร่งรัดสสางทะเบียนเหมือนที่ท่านรองยศวัฒน์ได้พูดถึงเนี่ยให้คนได้มาเข้าถึงว่าณวันนี้คุณขึ้นทะเบียนไว้ไม่ใช่ขึ้นเฉยๆอันนี้เรื่องในการฟื้นฟูเรื่องจากการหนี้ใหญ่มากก็คือขึ้นทะเบียนไว้
อืม
530,000 แต่หนี้เกษตรกรอันนี้ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ได้เข้าใจว่าขึ้น
ครับ
530,000 แต่เกษตรกรบางราย พอเขามีศักยภาพมีความสามารถเขาก็ไปชำระหนี้เขาเองเป็นหนี้ที่ผิดนัดที่มาอยู่กองทุนจำนวนตัวเลข
อืม
183,000 กว่าราย
ดีเสียด้วยซ้ำไป
ครับ
อ๋อ
ก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย หนึ่งสถาบันเจ้าหนี้เองเนี่ยจริงๆเป็นผลดีถ้าไม่กลัวพฤติกรรมว่ามันจะเลียนแบบมันพิสูจน์มาแล้วว่าวันนี้จริงๆพฤติกรรมเลียนแบบที่มักจะถูกกล่าวหา
อืม
จริงๆไม่ใช่ และเป็นโอกาสที่ดีจะเป็นหน่วยเสริมให้กับรัฐบาลชุดนี้บริหารประเทศภายใต้สิ่งที่ไม่ให้คนมันโยกย้ายถิ่นฐาน
ครับ
ยังให้คนภาคการเกษตรยังต้องผลิตอาหารให้พวกเราอยู่
อืมแล้วเรื่องของถ้าจะให้เกษตรกรสมาชิกมีศักยภาพมากขึ้นแล้วเราจะทำมีการประสานงานเครือข่ายยังไงบ้าง
ตอนนี้ในพื้นที่เนี่ย นโยบายของสำนักงานและคณะกรรมการบริหารก็คือคำตอบอยู่ในพื้นที่
ครับ
การให้มีงานในจังหวัด การขึ้นทะเบียนการรับรองคนรับรองสิทธิ์จบในพื้นที่
อืม
การให้มีกลุ่มจังหวัดก็คือให้จังหวัดเรามีบุคลากรจำกัดเรามีเครื่องมือจำกัดเรามีงบประมาณจำกัด ดังนั้นระดับสำนักงานระดับพนักงานเนี่ยต้องทำงานให้ยุติในเรื่องเกษตรกรที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ก็ดีเข้ามาตรวจสอบคุณสมบัติก็ดีเสนอแผนและโครงการก็ดี
จริงๆ จริงๆท่านเลขา
อยู่ที่พื้นที่
กลไกในจังหวัดเนี่ยเรากำลังปรับรูปแบบใหม่วันนี้เราทำงานในเชิงรุกพยายามที่จะไม่ให้หัวโตขาลีบ
อืม
จะต้องกระจายงานลงไปสู่จังหวัดให้มากอันนี้คือที่นี้อาจจะต้องเป็นแค่ ศูนย์ อำนวยความสะดวกเพื่อเชื่อมโยงในกลุ่มจังหวัดทั้ง11กลุ่มเนี่ยว่า งานหลักที่เราต้องทำภารกิจหลักภารกิจรองภารกิจเสริมจะทำอะไรต่อ
การบริหารโดยเจตนาที่ผมเข้ามานั่งทำหน้าที่เลขาธิการแล้วก็โดยความ กรุณาของกรรมการเนี่ยผมเน้นในเรื่องหนึ่งการมีส่วนร่วม
ครับ
ซึ่งท่านรองยศวัฒน์พูดถึงอนุกรรมการจังหวัด 1,308 คนทั่วประเทศจังหวัดละ15 คนนั่นคือเครื่องมืออันที่สอง การมีส่วนร่วม หนึ่งความโปร่งหนึ่งการมีส่วนร่วมสองต้องทำงานด้วยความโปร่งใสให้สามารถตรวจสอบได้และสุดท้ายก็คือ หัวไม่โตขาลีบแต่ต้องโตที่ขาก็คือการกระจายอำนาจการมีส่วนร่วมด้วยความโปร่งใสและการกระจายอำนาจและตรวจสอบได้คือสิ่งที่กองทุนจะขับเคลื่อนเพื่อพี่น้องเกษตรกร
ช่วงท้ายของรายการนะครับทั้ง3ท่านนะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรแต่ละคนนะครับมีมุมมองต่างกันนะครับฝากนิดนึงครับ
ผมอยากฝากถึงรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้อง ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็ดูรายการอยู่ การพัฒนาคนไปสู่การพัฒนาประเทศเนี่ยอย่าลืมว่าอาชีพสองอาชีพคือคนครอบครัวเดียวกันพี่เป้
ครับ
อาชีพกรรมกรกับอาชีพเกษตรกรเนี่ยคือครอบครัวเดียวกันเพราะนั้นถ้าพัฒนาฐานรากแล้วมันแข็งแรงเนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนได้
อยากจะฝากถึง พ่อแม่พี่น้องที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาชิกกลุ่มนะครับ ให้ลูกหลานเนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูให้มากขึ้นนะครับหลังจากที่เราสะสางทางทะเบียนเสร็จเนี่ยอยากจะเห็นเด็กคนรุ่นใหม่มาร่วมพัฒนาทางอาชีพทางด้านการเกษตรและก็มาเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเพื่อขับเคลื่อนให้องค์กรแห่งนี้เนี่ยได้เดินหน้าไป
ในนามของสำนักงาน ก็ขอฝากไปยังท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรและพี่น้องเกษตรกรสมาชิกทุกท่านว่า วันนี้การดำเนินงานกองทุนเลย 20 ปีมาแล้ว เข้าที่ย่างปีที่ 22 สิ่งที่ต้องทำร่วมกันก็คือ 1 ท่านต้องมาใช้สิทธิ์ของท่าน และอันที่ 2 การรับบริการ ภายใต้กองทุนมีองค์กรเป็นหน่วยงานที่จะสื่อสารกับสำนักงานในระดับพื้นที่ก็ขอเรียนฝากว่าท่านต้องติดต่อกับองค์กรเพื่อใช้สิทธิ์ทั้งด้านการฟื้นฟูและด้านการจัดการหนี้สุดท้ายในประการที่ 3 ก็คือว่ากองทุนเกิดจากการขับเคลื่อนของพี่น้องเกษตรกรในทุกภูมิภาคมาณวันนี้จำนวน 56,000 กว่าองค์กรจำนวนเกษตรกรสมาชิกเป็นรายครอบครัว มีครอบครัวลงทะเบียนขึ้นทะเบียน 1 2 หรือ 3 รายแต่ทั้งหมดนี้ก็คือนับเป็น 1 ครอบครัวอยากจะเรียนฝากพี่น้องว่ากองทุนเป็นพระราชบัญญัติฉบับเดียวซึ่งเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรรายย่อยเข้าถึงสิทธิภายใต้ใช้กลุ่มเป็นตัวขับเคลื่อนวันนี้เรามาสร้างความมั่นคงอาชีพเกษตรกรภายใต้การพึ่งพาซึ่งกันและกันนำเข้าไปสู่ความการพัฒนาที่ยั่งยืนและแก้ปัญหาหนี้สินได้ครับก็ขอเรียนฝากตามนี้ครับ
ถ้ามีปัญหานะครับปรึกษากองทุนได้ทุกสาขาทั่วประเทศที่มี 77 จังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและทั้ง3ท่านขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ